สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สามสิบเก้า สามัญปี หกสอง นะครับ โจทย์บอกว่า แป๊บนึงนะ อ๋อไม่มีอะไรนึกว่าขายของได้ เอาใหม่นะครับ สามสิบเก้า เนี่ย โจทย์บอกเอ่อครึ่งสมการ reduction ของ A B C D มา แล้วก็บอกว่าเซลล์กัลวานิกในข้อใดให้ความต่างศักย์ใกล้เคียงกับความต่างศักย์ของถ่านไฟฉายอัลคาไลน์มากที่สุดนะครับ โจทย์ข้อนี้ออกแนวความจำนิดๆเนาะนะครับ แต่ผมเชื่อว่าในชีวิตประจำวันเด็กอยู่ม หก แล้วเนี่ยถ่านอัลคาไลน์เนี่ยต้องรู้จักมันถ่านใส่รีโมทธรรมดาเนาะ อัลคาไลน์เนี่ยมันจะให้ไฟประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์ความต่างศักย์เขานะ นะครับไฟประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์แล้วทีนี้คุณก็ต้องไปหาว่าแผนภาพใดที่มันให้ไฟประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์ซึ่งนะครับเวลาคุณดูแผนภาพเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการวาดแผนภาพเซลล์กัลวานิกเนี่ยเขาจะเอาองค์ประกอบฝั่ง แอโนด ไว้หน้า แล้วก็เอาองค์ประกอบฝั่งแคโทดไว้หลัง แต่เวลาคุณจะคำนวณ อี ศูนย์ เซลล์ อี ศูนย์ เซลล์นะนะครับเวลาคุณจะคำนวณ อี ศูนย์ เซลล์ นะครับ อี ศูนย์ เซลล์เนี่ยมันหาได้จากการเอา อี ศูนย์ แคโทดลบด้วย อี ศูนย์ แอโนดนะ อ่าเพราะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ อี ศูนย์ เซลล์หาได้จาก อี ศูนย์ แคโทดลบด้วย อี ศูนย์ แอโนดผมขออนุญาตลบตรงนี้ทิ้งนะถ่านอัลคาไลน์ประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ โวลต์นะครับเพราะนั้นหน้าที่เราคือเราต้องมาไล่หาทีละตัวว่าไก่ไข่ควายงูจานอ่ะใครที่ อี ศูนย์ เซลล์อ่ะมันได้ประมาณลบ หนึ่งจุดห้าศูนย์ โวลต์แบบใกล้เคียงที่สุดก็ต้องไล่เช็คทีละตัวเอา B ก่อน B นะเป็นแคโทดนะเอาหลังลบหน้าเข้าใจป่ะพูดกันง่ายๆแคโทดลบแอโนดก็คือเอาหลังลบหน้า B เบิร์ดนก ก็คือลบ หนึ่งจุดหกแปด ลบด้วย A แอนมดก็คือลบ สองจุดสามหก แต่ลบลบมันกลายเป็นบวกไง อ่าเข้าใจไหมนะครับอันนี้เต้ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะเต้โง่เลขนะครับบอกกันตรงๆเลยผมกลัวว่าผมจะต้องอัดใหม่ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะผมทำเท่าที่ผมทำได้ สองจุดสามหก นะลบออกซะ หนึ่งจุดหกแปด นะครับมันได้ ศูนย์จุดหกแปด โวลต์ครับ อ่าแล้วก็ข้อต่อไปก็ทำแบบนี้ไล่ไปเรื่อย C เนาะ C ก็ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ แต่ผมเชื่อนะว่าใครที่จดตามเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเบื่ออะไรมากมายขนาดนั้นแต่ต้องจดตามนะนะครับแล้วก็ B เนี่ย อี ศูนย์ มันลบก็กลายเป็นบวก หนึ่งจุดหกแปด ลองดูนะนะครับมันไม่ได้ หนึ่งจุดห้า อยู่แล้วแหละที่จริงอ่ะดูกับเลขมันก็ประมาณด้วยสายตาได้ หนึ่งจุดหกแปด ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะ นะครับมันก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าสี่ โวลต์ นะครับตัวต่อไป C C เหมือนเหมือนเคยดูมาแล้วเมื่อกี้ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ลบด้วย A A ก็คือลบ สองจุดสามหก กลายเป็นบวก สองจุดสามหก อ่ะลองดูนะครับกดเครื่องคิดเลขนะ สองจุดสามหก อุ๊ย สองจุดสามหก ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ โอ้เยอะมากเลยอันนี้ หนึ่งจุดหก โวลต์กว่า หนึ่งจุดหกสอง โวลต์เกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า ไปตอนนี้คอควายใกล้เคียงที่สุด D dog ศูนย์จุดแปดศูนย์ โวลต์ ลบด้วย B bird ลบลบกลายเป็นบวกนะ หนึ่งจุดหกแปด โวลต์ อู้ ข้อนี้ไม่ใช่อยู่แล้ว อันนี้ปาเข้าไป สอง โวลต์กว่าแล้ว ใช่ไหม หนึ่งจุดหกแปด นะ บวกด้วย ศูนย์จุดแปด ได้ สองจุดสี่แปด โวลต์ โอ้ เยอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ งองูไม่ใช่อยู่แล้ว ตอนนี้ใกล้เคียงสุดคงเป็นคอควาย แล้วก็จอจาน D dog นะ D dog ก็ ศูนย์จุดแปด ลบด้วย C cat C cat ก็ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ลบกลายเป็นบวกนะ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ อ้าว อันนี้เป๊ะกว่า อันนี้ได้ ศูนย์จุดห้าสี่ ไหม ศูนย์จุดแปด บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นั่นไง ได้หนึ่ง ได้ หนึ่งจุดห้าสี่ โวลต์ เมื่อกี้ผมพูดผิด ได้ หนึ่งจุดห้าสี่ โวลต์ เพราะนั้นใครที่ใกล้เคียงกับเซลล์อัลคาไลน์ที่สุด ก็คงจะเป็นจอจาน ตอบจอจานได้เลยนะ สามสิบเก้า ก็ง่ายแล้วก็ตรงตามหลักสูตรเลย แต่ว่าถ้าเป็นผม ผมไปสอบ ผมคงแพ้เขานะ เพราะว่าผมคิดเลขช้า ผมคิดเลขช้า ถ้าผมไปสอบแข่งเนี่ยเจอโจทย์อย่างนี้ผมก็ตุยนะ นะครับ สู้เขาไม่ได้นะครับ ก็ แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะ แต่ก็ช้ากว่าเพื่อนเขานะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สามสิบเก้า เฉลยจอจานนะ สวัสดีครับ